สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเคล็ดลับเบื้องหลังการสร้างบอทเทรดที่ทำกำไรได้จริง ๆ โดยใช้ AI นะครับ คือเราจะมาดูกันว่าทำไมกลยุทธ์ที่ดูดีมากๆ ตอนทดสอบเนี่ยพอเอาไปใช้จริงในตลาดถึงได้ล้มเหลวกันเป็นส่วนใหญ่ แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นตัวตัดสินว่าบอทตัวไหนจะรอดหรือจะร่วงครับ โอ้โห เปิดมาก็เจอตัวเลขนี้เลยครับ บวก 1,700 กว่าเปอร์เซ็นต์ คือตัวเลขกำไรแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายคนตาลุกวาว แล้วก็เป็นสิ่งที่ AI สามารถสร้างขึ้นมาให้เราเห็นได้จริง ๆ นะครับ แต่ขอบอกเลยว่าเบื้องหลังตัวเลขที่มันดูสวยหรูแบบนี้เนี่ย มันมีกับดักอันใหญ่เบ้อเริ่มซ่อนอยู่ที่ทำให้นักเทรดส่วนใหญ่ต้องผิดหวังกันมานักต่อนักแล้วครับ และนี่ก็คือคำถามสำคัญเลยครับ ว่ามันเป็นไปได้จริงๆหรอ ที่ใครก็ได้จะสามารถใช้เครื่องมือ AI อย่างพวก Claude Opus มาสร้างกลยุทธ์ที่ทำผลงานระดับนี้ได้แบบสม่ำเสมอ มันง่ายขนาดนั้นเลยจริงดิ เอาละครับ ในส่วนแรกนี้เรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าว่า AI ยุคใหม่อย่าง Claude Opus เนี่ย มันสามารถค้นคว้าแล้วก็สร้างกลยุทธ์ที่ซับซ้อนอย่าง Mean Reversion ขึ้นมาจากแค่คำสั่งง่ายๆของเราได้ยังไงบ้าง ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าหน้าที่ของ AI เนี่ยมันไม่ใช่แค่เขียนโค้ดเฉยๆนะ แต่มันได้รับคำสั่งให้ไปค้นคว้าข้อมูลลึกถึงขั้นงานวิจัย หรือว่าเอกสารทางวิชาการเกี่ยวกับการเทรดเลย เพื่อเอามาสร้างเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆ ให้กับกลยุทธ์นั้นๆครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ละ ว่าทำไมไอ้กลยุทธ์ที่ตอนแรกมันดูดีเลิศเลอ perfect ขนาดนั้นเนี่ยพอเอาไปใช้ในตลาดจริงปุ๊บ ถึงได้ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย คือความผิดพลาดที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับ ก็คือการใช้ฟีเจอร์ที่เรียกว่าประวัติข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในโปรแกรมเทรดนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้กลยุทธ์ของเราเนี่ยมันเข้ากันได้ดีกับเหตุการณ์ในอดีตแบบเป๊ะๆเลย แต่ก็นั่นแหละครับที่ทำให้มันเปราะบางสุดๆ เมื่อต้องไปเจอกับอนาคตที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ใช่แล้วครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไอแนวคิดที่เรียกว่า overfitting นี่แหละครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนกับกลยุทธ์ที่ตอนซ้อมเนี่ยโอ้โหทำได้สมบูรณ์แบบมาก แต่พอถึงคืนวันแสดงจริง กลับลืมบทซะอย่างนั้น แล้วภาพนี้แหละครับที่แสดงให้เห็นปัญหาได้ชัดเจนที่สุดเลยคือ เราจะเห็นว่ากลยุทธ์เนี่ยมันโชว์กำไรมหาศาลเลยนะ บนข้อมูลชุดที่มันใช้ฝึก แต่พอเจอปุ๊บกับข้อมูลชุดใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผลลัพธ์คือพังทลายลงมาทันทีเลย เอาละครับ มาถึงส่วนสำคัญที่สุดกันแล้ว ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างบอทเทรดให้กำไรได้เนี่ย มันไม่ใช่การมี AI ที่ฉลาดขึ้นไปอีกนะครับ แต่มันคือกระบวนการทดสอบที่มีวินัยและเข้มงวดต่างหากล่ะครับ ประโยคนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ความสมบูรณ์ของข้อมูลที่เราเอามาใช้ทดสอบเนี่ย มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะ ในการสร้างกลยุทธ์ที่มันจะใช้งานได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ดูดีบนกระดาษ สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยครับ ระหว่างวิธีเก่าที่ผิดพลาด กับวิธีใหม่ที่มันแข็งแกร่งกว่าเยอะเลย ซึ่งเคล็ดลับของมันก็คือ การกันข้อมูลส่วนหนึ่งเอาไว้ เพื่อสร้างการทดสอบของจริงขึ้นมานั่นเอง โดยวิธีการที่แข็งแกร่งที่ว่าเนี่ยนะครับมันถูกสร้างขึ้นมาจากการทดสอบทางสถิติที่สำคัญมากๆ 2 อย่างเลย ซึ่งกลยุทธ์ที่คิดจะทำกำไรอย่างจริงจังเนี่ยจะต้องผ่าน 2 ด่านนี้ไปให้ได้ คืออย่างแรกเลยนะ ต้องเอาไปทดสอบกับข้อมูลที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และอย่างที่ 2 คือต้องเอาไปจำลองสถานการณ์ที่มันวุ่นวายสุดๆ เพื่อดูว่ามันจะยังรอดอยู่หรือเปล่า ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับเราจะไปวิ่งมาราธอน แต่ตอนซ้อมเนี่ยเราซ้อมแค่ช่วง 25 กิโลเมตรแรกพอ ส่วนอีก 17 กิโลเมตรที่เหลือเนี่ยเราเก็บเอาไว้เลย ไม่แตะต้อง ไม่เอามาซ้อม แล้วไปวัดกันวันแข่งจริงเลย แบบนี้แหละครับคือการพิสูจน์ความทนทานของจริง ส่วนการทดสอบนี้มันคือการตั้งคำถามง่าย ๆ เลยครับว่า ถ้าในอดีตเนี่ยลำดับของเหตุการณ์มันเกิดสลับกันไปมาแบบมั่วๆนิดหน่อยเนี่ย กลยุทธ์ของเรามันจะพังพินาศไปเลยหรือเปล่า หรือว่ามันยังรอดอยู่ นี่คือการทดสอบว่ากลยุทธ์ของเรามันดีเพราะฝีมือ หรือว่าแค่โชคช่วยกันแน่ โอเค แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันจะมารวมกันเป็นกระบวนการทำงานที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ ในยุคนี้ได้ยังไงบ้าง กระบวนการมันชัดเจนมากๆเลยครับ คือปล่อยให้ AI เนี่ยทำหน้าที่ในส่วนของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ไปเลย แล้วจากนั้นก็ส่งต่อให้ระบบที่เชี่ยวชาญเนี่ยจัดการกับการทดสอบสุดโหดที่จำเป็นต้องทำแทนเราครับ แล้วนี่ไม่ใช่งานที่ต้องมานั่งทำด้วยมือนะครับ คือแพลตฟอร์มอัตโนมัติพวกนี้เนี่ยมันสามารถ run backtest ได้เป็นหมื่นๆ เป็นแสนๆ ครั้งเลยนะ เพื่อที่จะค้นหาชุดพารามิเตอร์ที่ดีที่สุด แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดสำหรับกลยุทธ์เดียวเท่านั้น สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของกำไรเนี่ยให้เอาไว้คิดทีหลังสุดเลย เป้าหมายหลักของการทดสอบก็คือ การหาจุดที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงที่สุด แล้วก็ต้องแน่ใจก่อนว่ากลยุทธ์ของเรามันเสถียรแล้วก็น่าเชื่อถือจริง ๆ นั่นแหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนมุมมองในการประเมินระบบเทรดต่างๆ ไปอย่างสิ้นเชิงเลย ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายทุกอย่างมันก็วนกลับมาที่จุดเดิมจุดนี้แหละ ความถูกต้องของการทดสอบ มันคือทุกสิ่งทุกอย่างจริง ๆ ครับ และนั่นก็ทิ้งท้ายไว้เป็นข้อคิดสำคัญเลยครับว่า ครั้งต่อไปที่เราเห็นผล backtest ที่มันดูดีเหลือเชื่อเนี่ย แทนที่จะถามว่ามันทำกำไรได้เท่าไหร่บางทีคำถามที่แท้จริงที่ควรถามก่อนเลยก็คือ แล้วมันถูกทดสอบมาอย่างไรต่างหากครับ